สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ขออนุญาตเช็คเสียงก่อนนะคะ โอเคค่ะ เสียงดังฟังชัดนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับซินเหมือนเดิมเช่นเคย แต่เราจะไม่ได้พบแบบเป็นหน้าเป็นตาเนาะ ได้ยินแต่ฟังเสียงไปแล้วก็ บรรยายไปนะคะ ซึ่ง โอเคค่ะ เสียงดังฟังชัดนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้ที่ซินจะมีเรื่องเล่าก็คือมาชวนแบ่งปัน นั่นก็คือการทำรูปภาพการเบลอรูปภาพของเรานะคะ เป็นเบลอแบบนี้นะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันธรรมเนียมธรรมเนียมเดิมของเรานะคะ ต้อง ขอเสียงกลอง ขอเสียงกลองเป็นสีสันก่อนนะคะว่า เพิ่มสีสันให้กับ เรานั่นเองค่ะ มาแล้วนะคะ เริ่มเลยนะคะ ในส่วนนี้ วันนี้ซินจะพูดถึงการทำรูปภาพเบลอการเบลอภาพเนี่ยค่ะ ภาพของคน ว่าจะมีวิธีการเบลอภาพอย่างไรบ้าง แล้วก็ จะมีพิเศษพิเศษของวันนี้ก็คือจะ แนะนำเนาะแบ่งปันการ ทำเอฟเฟกต์ตัวหนังสือแบบนี้นะคะ ว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรบนเว็บไซต์ Canva นะ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็เป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อน แล้วเป็นวิธีการที่แบบว่าซินคิดไม่ถึงมาก่อนนะ แต่ว่าใครที่เคยเล่นแล้วก็ อาจจะเป็นแบบว่าเออมันเป็นที่อันนี้พี่รู้แล้วนะคะ แต่ ถ้าใครมีเคล็ดลับอะไร เขาเรียกว่าเคล็ดลับที่ เกี่ยวกับการใช้งาน Canva ก็สามารถร่วมแบ่งปันกับซินได้นะคะ ต่อไป เราเราจะไปดูส่วนของข้อแตกต่างก่อนกันก่อนเนาะว่าข้อแตกต่างระหว่างการเบลอรูปภาพกับรูปภาพโปร่งใสเนี่ยจะมีข้อแตกต่างอย่างไร เดี๋ยวซินจะพาทำเลยนะคะ ในส่วนของการเบลอรูปภาพนะคะ เราจะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพเนาะ ทุกคนเห็นชัดไหมเดี๋ยวซินขอใช้แว่นขยาย เผื่อ พี่น้องเห็นไม่ค่อยชัดกันเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เห็นชัดไหมคะ เฮ้ โอ้ขยายในส่วนนี้โอเค ขยายรูปภาพนะคะ การเบลอรูปภาพนะเรามาดูการเบลอรูปภาพกันนะคะ ข้อแตกต่างการเบลอรูปภาพของซินก็คือซินจะใช้เมาส์คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพแล้วก็ไปที่คำว่าปรับนะคะ ตรงนี้นะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่คำว่าปรับ แล้วทุกคนนะคะก็หาคำว่าการเบลอนะคะ ในส่วนนี้จะเลื่อนไปฝั่งซ้ายคือคือให้แบบรูปภาพดูเข้มเข้มเข้มข้น หรือจะเลื่อนมาฝั่งขวาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเบลอรูปภาพที่แบบว่า เป็นภาพถ่ายที่เราไม่ต้องการให้ใครเห็น ได้เลยนะคะมีอันนี้คือการเบลอรูปภาพ แล้วพอมาฝั่งขวามือของซินนะคะ เป็นรูปภาพโปร่งใส โดยรูปภาพโปร่งใสเนี่ยเราจะใช้งานในส่วนของ แถบเมนูข้างบนนะ ฝั่งฝั่งขวามือนี่แหละค่ะ จะอยู่ข้างๆเอ่อเขาเรียกแปรง แปรงเขาเรียกว่าแปรงทาสีใช่ไหมนั่นเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ คำว่าโปร่งใสนะคะ เราก็จะเลื่อนระดับความโปร่งใสมานะคะ เห็นไหมคะว่าการทำภาพโปร่งใสก็คือทำให้รูปภาพนั้นดูจางๆหายไป แต่ว่าการทำภาพเบลอก็คือ ก็จะเป็นในส่วนของแบบนี้นะคะ มีเห็นเห็นข้อแตกต่างกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้นะคะมาดูส่วนของขั้นตอนการเบลอรูปภาพคนกัน สมมุตินะคะว่า ซินจะใช้รูปภาพอยู่ในของ Canva นะคะ ไปที่องค์ประกอบเนาะ แล้วก็เอาที่ใช้งานล่าสุดเนี่ยค่ะ เป็นภาพถ่ายของเพื่อนในกลุ่มวงนี้ ภาพถ่ายเพื่อนกลุ่มวงนี้นะคะ ทีนี้ซินต้องการจะเบลอรูปภาพ สมมติว่าเบลอรูปภาพคนคนหนึ่งเอาเป็นคนคนคนนี้แล้วกันนะคะ วิธีการของซินก็คือ ในส่วนนี้เนาะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพ แล้วหลังจากนั้นก็กดคลิกขวานะคะ กดคัดลอก แล้วก็คลิกขวาอีกทีกดวางนะคะ เราก็จะได้มาสองรูปภาพนี้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ เราก็จะไปในส่วนของคำว่าครอบตัดนะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ครอบตัด แล้วก็ เขาเรียกว่า เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะเบลอ สมมติว่าต้องการจะเบลอพี่สองคนนี้เนาะ เราก็ทำการ เมื่อกี้ว่าจะเบลอคนเดียวใช่ไหมอันนี้ก็เบลอเบลอสองคนเลยแล้วกันนะคะกดคำว่าเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะนำภาพนะคะมาเทียบวางไว้เหมือนเดิม หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนไปที่คำว่าปรับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่คำว่าปรับ แล้วหาคำว่าการเบลอ กดเบลอตรงนี้ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ง่ายใช่ไหมคะ ซินดูแล้วมันก็ดูง่ายนะ ถ้าสมมติว่าต้องการเบลอแค่คนเดียวก็คือกดคำว่าครอบตัดภาพใช่ไหมคะ แล้วก็มาในส่วนของตรงนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ แค่คนเดียว เนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นวิธีการเบลอภาพนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่ซินก็คิดค้น เรียกว่าคิดค้นหาคำตอบมานานหลายวันเหมือนกันว่ามันจะมีวิธีการเบลออย่างไร แต่คือคิดไม่ถึงไงว่า อ๋อ ไอ้เจ้าเบลอภาพเนี่ยมันอยู่ใน การปรับ ซึ่งวิธีการนี้ใช้กับบนมือถือได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้พอมา ในส่วนของอีกวิธีการหนึ่งก็คือไปที่องค์ประกอบนะคะ แล้วพิมพ์คำว่ากรอบ พิมพ์คำว่ากรอบนะคะ ในกรณีนี้สำหรับว่าอยากจะให้เป็นรูปวงกลมก็เอากรอบเป็นรูปวงกลมมานะคะ หรือว่าจะให้เป็นรูปอื่นๆก็สามารถทำได้นะคะ แล้วแต่พี่น้องจะชอบนะอ่ะสูสิเอาตรงนี้ด้วยนะ เราได้มาสองกรอบนะคะ ก็ย่อกรอบลงมาให้ดูเล็กลงเนาะ ย่อกรอบลงมาให้เล็กลง หลังจากนั้นนะคะก็ copy เขาเรียกว่า copy รูปภาพของเนี้ยค่ะ Ctrl C Ctrl V วาง แล้วนำ ลากไปใส่ในวงกลมนะ เดี๋ยวซิม copy สองรูปแล้วกันนะคะ อันนี้ใครมีขั้นตอนยังไงก็สามารถแบ่งปันได้เนาะ สมมติว่ารูปวงกลมนี้คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่วงกลม แล้วก็กดคำว่าครอบตัดนะคะ เราต้องการจะในส่วนของรูปพี่ชายคนนี้ เออ แล้วก็จะกดครอบตัด แล้วก็กดคำว่าเสร็จแล้วนะคะ อาจจะมีติดมาบ้างเนาะ อ่ะ แต่เราก็ต้องทำ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาเทียบกับรูปหน้าที่เราต้องการจะเบลอนะคะ ในส่วนนี้กดข้อคลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่รูปภาพนี้ แล้วก็กดครอบตัด ว่ามันจะสามารถที่จะดึงหน้าให้แบบว่าเหลือหน้าพี่คนนี้ได้ ได้มากเท่าไหร่ หรือหน้าหน้าเพื่อนหน้าคนที่เราแบบว่าต้องการจะเบลอภาพนั้นไม่ให้ ไปปรากฏขึ้นในที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ จะประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ทำการ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งใช่ไหมคะที่รูปวงกลมแล้วก็กดคำว่าปรับ แล้วก็เลือกการเบลอเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเบลอรูปภาพอีกวิธีการหนึ่งโดยใช้กรอบเนาะ อ่าสมมติว่ากรอบแบบนี้เราต้องการ จะอาจจะบอกว่าวิธีการนี้ถ้าจะทำในวิดีโอนะคะยังยังทำไม่ได้นะคะ ทุกคนจะต้อง อ่าทำ ถ้าทำในในวิดีโอเนี่ยจะต้องทำการแบบว่าเข้าไปในแอป หรือว่า สื่อตัดต่ออื่นๆ ที่ทำสำหรับการตัดต่อวิดีโอโดยตรงนะคะ ตอนนี้ในส่วนนี้สามารถทำได้แต่ ในภาพนิ่งเท่านั้นนะคะสำหรับการเบลอรูปภาพของคนเนาะ เป็นกระบวนการการใช้งานบนเว็บไซต์ Canva นะคะ บนมือถือด้วยแอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน Canva ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน ต่อไปจะเป็นรูปกรอบตรงนี้นะคะ ที่ซินเลือกมาใช้งาน สมมติว่าต้องการเบลอภาพที่คนนี้ จะให้เหลือแค่สามสาวใช่ไหมก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่กรอบรูปภาพที่เราเลือกนะคะ แล้วก็ กดครอบตัดก่อนนะ ก็คือปรับ ให้เหลือ ไซส์ขนาดหน้าที่ เราต้องการจะเบลอรูปภาพนะคะ นี่ค่ะ วิธีการ ก็ย่อ ย่อๆมานะคะ ถ้าหน้า ถ้าหน้ายังยังไม่เข้ากัน ยังไม่เท่ากันกับรูปภาพนั้น เราก็ต้อง ย่อขนาดภาพมาให้ มีขนาดเท่ากันนะคะ โอเค นี่ แล้วก็กดคำว่าปรับนะคะ กดแล้วก็เบลอ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเบลออีกวิธีการหนึ่ง เป็นแบบ เบลอแบบมีสีกับเบลอแบบ ไม่มีสี นี่ก็แล้วแต่นะคะว่าพี่น้องต้องการจะ ให้รูปภาพนี้มีการเบลอแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกวิธีการที่ซินแบ่งปันได้ในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด สอง วิธีการนะคะสำหรับขั้นตอนการเบลอรูปภาพคนนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็น พิเศษก็คือเทคนิคการใช้เอฟเฟกต์ข้อความนะคะ ในส่วนของ รูปแบบที่ซินอยากจะแบ่งปันใน เหมือนในส่วนของตัวนี้นะคะ ในส่วนของสไลด์แรกหน้าแรกที่บอกไว้แล้วว่า เดี๋ยวจะมาแบ่งปันในส่วนของ วิธีการใช้เอฟเฟกต์นะคะ ข้อความว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการนี้ง่ายมาก จริง สมมติว่านะคะ เอาเป็นรูปละกันนะคะซินจะแบบว่ารูปคนยืนนะ ไปที่องค์ประกอบ แล้วพิมพ์คำว่าคนยืนนะคะ ไปที่คำว่าภาพถ่าย อันนี้ พี่น้องจะเลือกภาพไหนก็ได้นะคะ ที่ ต้องการจะใช้งานนะ นี้แล้วแต่ทุกท่านเลยเนาะ เออ ไม่มีแต่เอาเสื้อสีดำ เราจะเลือกภาพไหนดีนะคะ เอาภาพนี้แล้วกันนะคะ สมมติว่าซินเลือกภาพนี้มา แล้วทีนี้ เราก็ไปในส่วนของการใช้เอฟเฟกต์ข้อความเลยนะคะ ปรับ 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 ปรับก่อน โอเค ไปที่เอฟเฟกต์ข้อความ โดยที่ไปพิมพ์ พิมพ์ข้อความก่อนนะคะว่าเราจะใช้ข้อความอะไรในส่วนนี้เนาะ มีสักหนึ่งบรรทัดหรือสองบรรทัดก็ได้นะคะ อ่า อเมริกาโน่อะ อเมริกาโน่ เพิ่ม ความ เข้มข้น ให้กับชีวิตได้ไหม <laughs> ให้กับชีวิต มันยาวไปไหม อเมริกาโน่ เพิ่มความเข้มข้น อันนี้เพิ่มความเข้มข้น อ่า ให้กับชีวิต เดี๋ยวซินแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค จะสองบรรทัดหรือสามบรรทัดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย ตอนแรกว่าจะสองเอา ด้วยการที่แบบว่าเราเป็นคนที่ใช้ <laughs> ก็ อ่ะ ทีนี้ เอฟเฟกต์ที่ซินใช้สำหรับรูปภาพแรกนะคะ เราใช้เมาส์คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ตัวข้อความนี้นะคะ แล้วไปที่คำว่า เอฟเฟกต์ เลือกคำว่า นีออน นะ ได้ นีออน มาแล้ว หลังจากนั้นใช้ เอฟเฟกต์ นีออน เนี่ยนะคะ คลิกขวา บอกว่าส่งไปข้างหลังนะคะ ข้อความก็จะไปอยู่ไปข้างหลังแล้ว ทีนี้ก็กด คอนโทรล ซี คอนโทรล วี มาอีกตำแหน่งหนึ่ง แต่อันนี้เราจะใช้อักษรกลวงนะคะ คลิกเป็นอักษรกลวง เห็นไหมคะ ทุกคนก็จะเห็นแล้วว่า เฮ้ย แค่ทำแบบนี้มันก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แบบนี้แล้วเหรอ น้องซิน อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ แค่ทำแบบนี้ค่ะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ หรือต้องการจะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีอื่นๆก็ได้นะคะ โดยใช้เมาส์คลิกซ้ายหนึ่งครั้งที่ตัวหนังสือ แล้วก็เลือกตัวสีได้ว่าต้องการจะใช้เป็นสีไหนที่มันเขาเรียกว่า แมทกับ แมทกับตัวนี้นะ แมทกับเสื้อหรือว่า background ของเรานะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้อ่า ก็จะเป็น สไตล์แบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นสีน้ำเงิน นี่ อันนี้จะเป็นเคล็ดไม่ลับนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้กันเราก็จะทำ ไม่เป็นนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ถ้าย้ายมาฝั่งซ้ายก็เป็น ตืดนี่เรียบร้อยค่ะ เป็นวิธีการที่ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ง่ายมากจริงๆนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการไลฟ์แบ่งปันเป็นไลฟ์สั้นๆที่ ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมายที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนาะก็ในส่วนของเรื่องการเบลอรูปภาพของคน แล้วก็การ เทคนิคการใช้เอฟเฟกต์ข้อความอักษร กลวงแล้วก็อักษรนีออนนะคะมีจะมีวิธีการใช้งาน เป็นสไตล์แบบนี้พี่น้องสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้งานได้ กับงานของพี่น้องนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะซินต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรอรับอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ ที่มีชื่อช่องว่าติดปีกไดโนเสาร์ด้วยสื่อออนไลน์โดย ครูซินนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจและขอบคุณทุกคำถามทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ในคลิปวิดีโอที่ซินแบ่งปันนะคะ แล้วก็ วันนี้มีอะไรขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานออกแบบของตนเองนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ